คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาปี สองห้าหกสี่ ของชาวราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน ชาวราศีตุลจะมีข่าวดีเรื่องใดบ้าง โชคลาภ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และชาวราศีตุลต้องระวังเรื่องใดบ้าง พร้อมแจกตัวเลขมงคลปี สองห้าหกสี่ นี้ให้กับชาวราศีตุลด้วยค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคำทำนาย เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทุกคนมีบุญบารมีไม่เท่ากัน ดวงชะตาจึงไม่อาจเหมือนกัน แม้จะเกิดวันเดือนปีเดียวกัน บุญก็อาจจะไม่เท่ากัน หมั่นทำบุญกันให้มากๆนะคะ ฟังแล้วดีมีกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องมหาจักรพรรดิมันตรา แปดเก้า และกดแชร์คลิปนี้บอกต่อๆกันไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ผ่านมาราศีตุลเจอเรื่องหวาดเสียวการเปลี่ยนแปลง เจอเรื่องต่างๆเยอะแยะมาก งานมีเรื่องวุ่นวายในเรื่องของการทำงาน แต่ว่าช่วงดวงดีจะเริ่มที่เดือนเมษาพฤษภามิถุนาเป็นต้นไปนะคะ เป็นช่วงที่ดวงเรื่องงานของคุณลงตัวได้ไปต่อ และมีความก้าวหน้าที่มากยิ่งขึ้น แต่ว่าช่วงต้นปีเป็นราศีที่ต้องลองผิดลองถูกหลายอย่าง บางทีอาจจะชั่งน้ำหนักเตรียมตัวทำอันนี้ดีไหม อันนั้นดีไหม อยากให้ใจเย็นๆก่อนนะคะ และมีสติให้มาก ปีนี้อาจจะต้องมีเรื่องให้แก้ไขอยู่เรื่อยๆ แต่ต้องบอกว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ ไม่เหมือนปีที่ผ่านมาที่มีแต่เรื่องเครียด ให้ดูไปแก้ไปทีละเปาะนะคะ ปีนี้โลกหรือสังคมของคุณจะกว้างมากขึ้น คุณจะได้เรียนรู้พบเจอสิ่งใหม่ๆมากขึ้น ใครที่อยากลงทุนขยายกิจการ หรือขยายงาน เป็นช่วงเวลาสำคัญ หลังจากเดือนเมษายนไปแล้ว จะมีข่าวดีรออยู่ การเงิน คุณมีรายจ่ายหนักจริงๆค่ะ เพราะคุณเหมือนหัวเรือใหญ่ ดูแลรับผิดชอบหลายที่หลายบ้าน รายจ่ายมีเข้ามาค่อนข้างเยอะมาก แต่บางช่วงบางจังหวะการงานของคุณดีขึ้นนะคะ คุณจะมีกำลังใจในการหารายได้หากำลังมา support ได้ดี ความรัก งานเหนื่อยหรือหนัก แต่ความรักของคุณ happy มีความสุข มีโอกาสมีเวลาได้อยู่กับคนรักมากขึ้น ไปท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ สำหรับคนโสด ดวงของคุณจะมีโลกกว้างขึ้น เจอคนใหม่ๆ เจอสังคมใหม่ๆ หลังเดือนเมษายนไปแล้ว เหมาะสำหรับการเริ่มต้น พบปะเจอผู้คน คนโสดมีเกณฑ์ได้สละโสดค่ะ เรื่องของปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับร่างกายไม่ค่อยน่าห่วงค่ะ เป็นห่วงก็คือสุขภาพใจ สำคัญมาก ต้องดูแลจิตใจให้ดีๆ หากิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ออกกำลังกาย ท่องเที่ยวพักผ่อน หรือในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระ หาโอกาสไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำก็จะดีนะคะ จะได้เหมือนเติมพลังใจเติมสิ่งดีๆให้ตัวเอง มาถึงเลขเสริมดวงเลขมงคล สำหรับชาวราศีตุลที่อยากมีธุรกิจส่วนตัว ค้าขายคล่อง ทำมาค้าขึ้น เลขมงคลของคุณคือเลข แปด แปด ถือว่าเป็นเลขที่ส่งผลดี หมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวย รับโชคแบบไม่สิ้นสุดค่ะ